สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ FC มาทาน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดกะเพราเป็ด อาหารตามสั่งนะครับ นี่จะเป็น
ร้านเล็ก
เป็ดพะโล้นะครับ เปื่อยๆนี่แซ่บๆนะครับ หอมเครื่องเทศมากมาย ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ FC ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับ มาชมนะครับ แล้วก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้นะครับน้ำ ก๋วยเตี๋ยวหอมมาก กำลังตั้งหม้อใหม่ๆนะครับ ประเดิมเลยนะครับนี่ แม่ค้าคนสวยพี่สีคนสวยนะครับ ขายทุกวันนะครับพิกัดหมู่บ้านพระปิ่น7นะครับเฟส6ครับผม ราคาไม่แพงนะครับ อร่อยด้วยนะครับ ถูกด้วยอร่อยด้วยน้องแอดการันตีนะครับ กินทุกวันครับผม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวกะเพราเป็ด
ๆวัน
ฝีมือมากนะเป็ดพะโล้ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ เครื่องปรุงหอมๆนี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็
เมื่อวาน
ขอเชิญได้นะครับ อยู่ใกล้
มารับต้มอยู่ข้างใน
ตลาดไทยอยู่ใกล้ปทุมธานีอยู่ใกล้หมู่บ้านพระปิ่น7นะครับพิกัดหมู่บ้านพระปิ่น7นะครับเฟส6ถนนเมนใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาข้างหน้าหรือข้างหลัง ด้านหลังหมู่บ้านพระปิ่น7หรือว่าข้างหน้าหมู่บ้านพระปิ่น7ก็ขอเชิญได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เจ๊สีนะครับ เจ๊สีคนสวย อร่อยมากมาย อร่อยอร่อยนะครับ แม่ค้าก็ใจดีมากให้เยอะมากนะครับ
การันตี
สำหรับน้องแอดนี่ได้เยอะมากกะเพราเป็ด เกาเหลาเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด น้องแอดชอบทานเส้นหมี่นะครับเส้นหมี่ขาว อันนี้จะเป็นเครื่องในนะครับนี่เครื่องใน ตับ ไตนะครับตับกึ๋นโอ้ น่าทานมาก นี่ครับดูครับ เนื้อเป็ด สุดยอด เนื้อแน่นๆสดๆใหม่ๆนะครับ
เนื้อแน่นๆ
เรื่องเป็ดต้องยกให้พี่สีนะครับ เป็ดพะโล้หัวหมูพะโล้ไก่พะโล้ตุ๊ดจีนจัดจีนในร้าน
ตัวจีนศาสตร์จีนก็สั่งได้บอก
พี่สีคนสวยของเรานี่หมู่บ้านพระปิ่น7นี่รับทำนะครับ ทุกปีนะครับ ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับทั้งเป็ดทั้งไก่หัวหมูด้วยนะครับ ตุ๊ดจีนสัตว์จีนก็ขอเชิญได้นะครับ ร้านเจสีคนสวยพิกัดหมู่บ้านพระปิ่น7นะครับเฟส6ริมถนนเมนใหญ่เลยครับ อยู่ติดกับจ่าหยงมอเตอร์นะครับจ่าหยงมอเตอร์นะครับนี่ครับ
ไข่หยงมอเตอร์ไซค์
จ่าหยงคนหล่อนิสัยดีมีน้ำใจนะครับจ่าหยงใจดีมาก ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้อนๆนะครับ มีหลากหลายมากมายหลายเส้นนะครับ พร้อมทั้งอาหารตามสั่ง เป็ดตัวใหญ่ๆนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ สดๆใหม่ๆ ขายวันละหลายสิบตัวนะครับ เจ๊สีขายดีมากมายนะครับ นี่ครับ น่าทานมาก อร่อยมากนะครับน้องแอดการันตี กินทุกวันนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรคิดอะไรไม่ออกก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างเดียวเลยครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ด กะเพราเป็ด เกาเหลาเป็ด ที่ชงนะครับ การชง น่าทานนะครับ นี่เป็นเส้นเล็กนะครับ
เป็นหมี่
เส้นเล็ก อ๋อเส้นหมี่นะครับเส้น หมี่ขาวถั่วงอกอย่างเงี้ยก็ชอบครับเส้นหมี่ขาวถั่วงอก
ไม่
อ๋อ ดูน้ำครับน้ำก๋วยเตี๋ยวเป็ด น่าทานมาก ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราและทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ